ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 5 บทที่ 628 สติค่อยๆฟื้นตัวและกระบวนการทั้งหมดขององค์การก้าวข้ามหายนะก็เริ่มปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องในจิตใจของเหมยกงจือ เธอหวนคิดถึงช่วงเวลาสุดท้ายและนึกถึงฉากที่เขาเดินมาข้างหลังเธอและเผชิญหน้ากับความยากลำบากของหลิวเหอสวรรค์และปฐพีร่วมกับเธอ เจตนาของดาบอาชูราขับเคลื่อนคลื่นลมผกผันและบังคับแก้ไขพลังของฟ้าร้องครั้งสุดท้ายและร่างกายของพวกเขาก็รับบัพติศมาโดยฟ้าร้องในฐานะเป้าหมายหลักของความทุกข์ยากของฟ้าร้อง เธอได้อดทนต่อความทุกข์ยากจากฟ้าร้องเป็นส่วนใหญ่ และแท้จริงแล้วมันคือดาบอสูรอาชูราที่ทนทุกข์กับความทุกข์ยากของฟ้าร้อง ดาบเรืองแสงของดาบอาชูราผสานเข้ากับร่างกายของเธออย่างสมบูรณ์ และในขณะนั้นมันก็ปกป้องร่างกายของเธออย่างสมบูรณ์ แต่ถังซานที่อยู่ข้างหลังเธอกลับไม่โชคดีนัก เพราะดาบอสูรไม่ได้อยู่ที่นี่ ดาบเรืองแสงและเจตนาของดาบก็ถูกจำกัดด้วยแม้ว่ามันจะต้านทานพลังแห่งความทุกข์ยากของฟ้าร้องได้เกือบทั้งหมด แต่ก็มีบางส่วนยังคงตกโดยตรงบนถังซานปล่อยให้เขาแบกลับไว้กล่าวอีกในหนึ่งเขาได้ริเริ่มที่จะแบกลับมันเพื่อแบ่งปันพลังการทำลายล้างของความทุกข์ยากจากฟ้าร้อง ทั้งสองถูกแยกออกไปในทะเลไม่ทราบชีวิตและความตายของถังซาน เหมยกงจือใช้กำลังสุดท้ายของเขาเพื่อดึงเขาออกจากทะเล ซึ่งถูกฟ้าผ่าเป็นฐานชนวนแล้วหมดสติ ไม่เขาจะไม่ตายเสี่ยวเหมยตื่นแล้วเหรอเยี่ยมมากทำให้แม่กลัวแทบตาย ทันใดนั้นเสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นวินาทีถัดมาเหมยกงจือก็สวมกอดอย่างอบอุ่น เหมยกงจือเงยหน้าขึ้นและเห็นว่าแม่ของเขายังมีน้ำตาอยู่ ขณะนั้นน้ำตาก็ไหลออกมาและเขาก็กอดเขาแน่น แน่นอนว่าเธอต้องบอกแม่ของเธอว่าราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่รับรองกับซูฉินเป็นการส่วนตัวว่าเหมยกงจือจะเอาชนะภัยพิบัติได้ง่ายและเขาจะดูแลเขาเป็นการส่วนตัวซูฉินกำลังรอการกลับมาที่บ้านของเหมยกงจือ เหมยกงจือชนะการแข่งขันในมุมมองของซูฉินลูกสาวของเธอไม่น่าจะมีปัญหา อย่างไรก็ตามเมื่อเธอเห็นกลุ่มเมฆการโจรกรรมที่น่าสะพรึงกลัวในทะเลในระยะไกลในเมืองเคอรี่ เธอก็ตกใจ ในเวลานั้นพื้นที่ทะเลนั้นกลายเป็นสถานที่ต้องห้ามและแม้แต่คนของระดับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่กล้าไปที่นั่น ดังนั้นซูฉินจึงทำได้เพียงรอที่ชายทะเลอย่างเร่งรีบ เมื่อภัยพิบัติสวรรค์และดินของหลิวเหอครั้งสุดท้ายปรากฏขึ้น ทำให้ทะเลทั้งมวลกลายเป็นสีทอง สู้ฉินถึงกับสิ้นหวังพลังอันยิ่งใหญ่ของสวรรค์และโลกที่มนุษย์สามารถแข่งขันได้ด้วยหรือไม่ เธอยังเป็นระดับพระเจ้าและเธอก็รอดพ้นจากภัยพิบัติ แต่ความทุกข์ยากที่เธอพบในตอนแรกเป็นเหมือนหิ่งห้อยและดวงจันทร์ที่สดใส พลัง ในขณะนั้นจิตใจของสู้ฉินว่างเปล่าและมีเพียงความเสียใจอย่างสุดซึ้งในหัวใจของเขา ลูกสาวของเธอคือทุกอย่างของเธอ และถ้าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวของเธอ เธอคงจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ หลังจากที่ฟ้าร้องหยุดพักซูฉินก็จ้องไปที่ทะเลอย่างว่างเปล่าทำให้เธอประหลาดใจที่มันใช้เวลาไม่นานนักที่ราชาปีศาจนกยูงจะปรากฏตัวต่อหน้าเธอพร้อมกับลูกสาวของเธอและถังซานเธอตรวจสอบแล้วลูกสาวของเธอสบายดีเธอรอดชีวิตจากภัยพิบัติได้สำเร็จจากนั้นมองดูการปรากฏตัวที่น่ายินดีของราชาปีศาจนกยูงเธอเปลี่ยนจากความโศกเศร้าอันยิ่งใหญ่ไปสู่ความปิติยินดีแล้วเธอก็มีชีวิตขึ้นมา ในวันนี้สู้ฉินอยู่เคียงข้างลูกสาวของเธอตลอดเวลาเกรงว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอ แม่เหมยกงจือกอดแม่ของเธอแน่นร่างกายของเธอก็สั่นเล็กน้อย สิ่งที่ปรากฏในความคิดของเธอคือฉากที่น่าสะพรึงกลัวของลำแสงสีทองขนาดใหญ่สุดท้ายที่ตกลงมาจากท้องฟ้าราวกับว่ามันจะทำลายโลกทั้งใบ ในขณะนั้นหัวใจที่แน่วแน่ของเธอเริ่มลังเลเล็กน้อยเธอจะรอดจากภัยพิบัติได้จริงหรือเธอสามารถต้านทานพลังอันยิ่งใหญ่ของโลกนี้ได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามฝ่ามือที่จับข้อมือของเธอนั้นมั่นคงเสมอแอร์และลมหายใจที่มาจากเขากลับทำให้มั่นใจยิ่งขึ้น เขาเป็นคนที่พาตัวเองไปวาดภาพวงกลมลึกลับในวันนั้นอีกครั้งและแบ่งปันผลกระทบของพลังอันน่าสะพรึงกลัวนั้นให้เขาฟัง จุดอัญประกาศคู่จุดจุดจุดเขาเป็นยังไงบ้างเมื่อเธอถามประโยคนี้เสียงของเหมยกงจือก็สั่นเธอกลัวจริงๆว่าแม่ของเธอจะนำข่าวร้ายมา คุณบอกว่าถังซานเหรอเขายังอยู่ในอาการโคม่ายังไม่ตื่นซูฉินพูดเบาๆเขายังไม่ตายใช่ไหมเหมยกงจือจับมือแม่ของเธอแน่นและถามด้วยความหวังในดวงตาที่สวยงามของเธอ ใช่เขายังไม่ตายเราทุกคนคิดว่าเขาจะไม่รอดแต่เราไม่ได้คาดหวังว่าพละกำลังของเขาจะแข็งแกร่งมากแม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บภายในด้วยแต่ก็ไม่ได้ดูร้ายแรงอย่างที่ปรากฏบนพื้นผิว มันดีถ้าเขาไม่ตายมันไม่ตายก็ดีนะแม่เขาอยู่ที่ไหนผมจะไปหาเขาเหมยกงจือพูดอย่างกระตือรือร้น มันอยู่ติดกับคุณพ่อของคุณเลี้ยงน้ำอมฤตที่ดีที่สุดให้เขาอย่างไรก็ตามมีบางอย่างผิดปกติกับรูปลักษณ์ปัจจุบันของเขาหากคุณต้องการพบเขาคุณต้องเตรียมจิตใจไว้ หัวใจของเหมยกงจือรัดกุมแต่เขาก็ยังพยักหน้าอยู่ดีตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่เธอต้องยืนยันว่าเขายังมีชีวิตอยู่ณเวลานี้เธอรู้สึกประหม่ามากกว่าตอนที่เธออยู่เหนือภัยพิบัติถึง10 เท่า ซูฉินสัมผัสได้ถึงสภาพร่างกายของลูกสาวของเธอและเธอก็ไม่ได้ที่จะแอบสะดุ้งในเวลานี้เหมยกงจือให้ความรู้สึกแปลกๆกับเธอราวกับว่าเหมยกงจือประตูสู่ห้วงอวกาศเมื่อพลังของเธอถูกรวมเข้ากับความสวยงามเมื่อลูกชายอยู่ในร่างกายเขารู้สึกถึงพื้นที่อันไร้ขอบเขต ซูฉินเคยได้ยินเกี่ยวกับความยากลำบากของความยากลำบากนี้แล้วราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่รู้สึกตื่นเต้นอย่างมากในขณะนั้นเขาบอกกับซูชินะว่าเหมยกงจือเคยประสบกับภัยพิบัติที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและรุนแรงและหายนะอันทรงพลังเช่นนี้หมายความว่านางจะมีพลังมหาศาลหลังจากหายนะมันเทียบไม่ได้กับคนธรรมดาราชาปีศาจ ตอนนี้เขามีความมั่นใจอย่างแท้จริง และไม่มีกำลังใดที่จะหยุดยั้งเหมยกงจือจากการสืบทอดตำแหน่งของปรมาจารย์ของเผ่าอสูรนกยูง ในเวลานี้เหมยกงจือไม่สนใจที่จะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงหลังจากความทุกข์ยากของเขา ดังนั้นเขาจึงรีบออกจากประตูภายใต้การนำของซูฉินและมาที่ห้องถัดไปอย่างรวดเร็ว ทันทีที่เปิดประตูเหมยกงจือได้กลิ่นไม่ใช่มันเหมือนกับว่ามีบางอย่างถูกไฟไหม้ เธอรีบไปที่ข้างเตียงและเมื่อเธอเห็นการปรากฏตัวของถังซานในขณะนี้ น้ำตาก็ไหลออกมาทันที ขณะนอนอยู่บนเตียงในตอนนี้เขาดูเหมือนมนุษย์เท่านั้น แต่คนทั้งร่างกลายเป็นสีดำไม่เกรียมแล้ว ไม่ต้องพูดถึงเสื้อผ้าที่อยู่บนพื้นผิวของร่างกาย แม้แต่ผิวหนังก็ถูกทำให้เป็นถ่านอย่างสมบูรณ์ และแม้แต่ใบหน้าค่อนข้างแยกไม่ออก จุดจุดจุดเขากลายเป็นแบบนี้ทั้งหมดเพื่อเธอทั้งหมดเพื่อเธอ ในการเผชิญหน้ากับฟ้าร้องที่ทรงพลังครั้งสุดท้ายเขาได้ให้พลังแก่เธอมากขึ้นและจิตสำนึกของเขาก็ถูกเทลงในทะเลแห่งจิตสำนึกของเธอและดาบอาชูราส่วนใหญ่ปกป้องร่างกายของเธอ และผลที่ตามมาของระเบิดทั้งหมดตกลงมาที่เขา น้ำตาไหลลงมาทีละหยดและร่างของเหมยกงจือก็สั่นสะท้าน เธอนั่งยองๆดึงตัวเองเข้ามาใกล้ถังซานยกมือขึ้นแล้วแตะข้อมือเขาเบาๆ เธอรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าเลือดของเขากำลังไหลอยู่ ว่าเขายังมีชีวิตอยู่อย่างไรก็ตามวิธีที่เขามองดูครั้งนี้ช่างน่าสังเวชจริงๆพ่อของคุณให้ยามาแต่เขาไม่กล้าแตะต้องเขาด้วยอาการบาดเจ็บเช่นนี้เขากลัวว่าแรงภายนอกใดๆจะสร้างความเสียหายรองแก่เขาแต่ฉันรู้สึกได้ว่าสายเลือดของเขายังคงอยู่และพลังของเขานั้นแข็งแรงมากตอนนี้ขึ้นอยู่กับเขาที่จะซ่อมแซมตัวเองเสี่ยวเหมยไม่ต้องกังวลมากเกินไปถังซานควรจะสบายดี เขากลายเป็นแบบนี้เขาจะไม่เป็นไรได้ยังไง เหมยกงจือสะอื้นให้แล้วไม่ว่าเขาจะเป็นชูร่าหรือถังซาน ในเวลานี้ในหัวใจของเธอร่างทั้งสองนั้นทับซ้อนกันอย่างสมบูรณ์ นับตั้งแต่เธอพบกันเขาได้ให้อย่างเงียบๆเคียงข้างเธอมอบความดีทั้งหมดที่เขาให้แก่เธอโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน แต่แบกรับความเจ็บปวดทั้งหมดไว้เพียงลำพัง บทที่ 629 ไม่ว่าจะมีความสัมพันธ์ที่กำหนดไว้ล่วงหน้าระหว่างคนทั้งสองหรือไม่ ถังซานก็เต็มใจที่จะจ่ายมากสำหรับตัวเองและเขาก็ดีมาก เขาจะต่อสู้กับอะไรได้อีก ถังซานถังซานคุณได้ยินเสียงของฉันไหมฉันประสบความสำเร็จในการก้าวข้ามภัยพิบัติ คุณรู้หรือไม่ เหมยกงจือเรียกเขาเบาๆจากข้างเตียง ถังซานที่เหมือนโคกย่อมไม่ตอบสนอง แต่เหมยกงจือดูเหมือนจะไม่รู้ว่าเขาไม่สามารถตอบเขาได้และยังคงพูดเบาๆว่า ดีขึ้นเร็วๆนี้คุณดูเหมือนฉันรู้สึกเสียใจสำหรับฉันจริงๆฉันกลัวไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอดีตฉันรู้แค่ว่าในชีวิตนี้ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณอยู่ข้างๆไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นชูร่าหรือถังซาน ตราบใดที่คุณอาการดีขึ้นฉันยินดีที่จะให้คุณอยู่เคียงข้าง และฉันจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ซูฉินยืนอยู่ข้างเธอฟังคำพูดของลูกสาวและดูเหมือนจะจำบางอย่างได้เธอถอนหายใจเบาๆและถอนตัวออกช้าๆโดยเหลือที่ว่างให้ทั้งสองคน เหมยกงจือค่อยๆลูบไล้ฝ่ามือของถังซานด้วยสายตาที่สับสนเล็กน้อยครั้งแรกที่ฉันเห็นคุณมาเพื่อซื้อชานมคุณมองมาที่ฉันตลอดเวลาแล้วฉันก็เห็นคุณดูเหมือนเป็นด้วยน้ำตาหากเรามีความสัมพันธ์ที่กำหนดไว้ล่วงหน้าจริงๆเธอก็จำฉันได้ตอนนั้นคุณยังอ่อนแอมาก หลังจากนั้นฉันจะพบคุณเสมอในร้านชานมและในวิทยาลัยรูปของคุณมักจะปรากฏอยู่ตรงหน้าฉันเสมอฉันมีความสนิทสนมกับคุณอย่างอธิบายไม่ถูกและดูเหมือนว่าหัวใจของฉันจะไม่ระวังคุณทีนี้ลองคิดดูถ้ากรรมที่คุณกล่าวถึงในชาติที่แล้วเป็นเรื่องจริงแล้วทุกอย่างสามารถอธิบายได้ชัดเจนปรากฏว่ามันเป็นความผูกพันของชาติก่อนที่ทำให้ฉันชอบอยู่กับคุณเสมอ หลังจากนั้นคุณสวมหน้ากากและกลายเป็นชูร่าคุณพูดถูกถ้าในเวลานั้นถังซานแสดงความสามารถของชูร่าในภายหลังฉันคิดว่าคุณเป็นสัตว์ประหลาดดังนั้นคุณซ่อนตัวตนของคุณไว้ แต่บางทีอาจเป็นเพราะความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมสำหรับถังซานฉันจึงระวังชูรามาโดยตลอดและโดยสัญชาตญาณก็ไม่อยากเข้าใกล้เขาแม้ว่าชูราจะช่วยฉันเสมอมาจนกระทั่งถึงเวลานี้ฉันมีชูราเข้าร่วมด้วยการแข่งขันด้วยกันฉันค่อยๆรู้จักเขาและค่อยๆรู้สึกถึงความเมตตาที่ไม่เห็นแก่ตัวของเขาที่มีต่อฉันแต่ถึงอย่างนั้นฉันไม่เคยคิดเกี่ยวกับผู้ชายและผู้หญิงเลยฉันแค่อยากจะจดจำเขาเป็นพี่ชายของฉัน บางทีอาจเป็นเพราะใบหน้าของถังซานประทับอยู่ในใจฉันเสมอรู้ไหมว่าฉันกังวลแค่ไหนเมื่อหาเธอไม่เจอหลังจากการล่าถอยจบลง จริงๆแล้วคุณพูดถูกถ้าคุณกลับมาหาฉันในนามถังซานก็ยังดีกว่าการบอกฉันว่าคุณคือชูร่าด้วยความเสน่หาที่ฉันมีต่อถังซานฉันเดาว่าฉันจะค่อยๆยอมรับคุณอยู่ข้างๆใช่แต่คุณทนความเศร้าของฉันไม่ได้และบอกความจริงกับฉันจริงๆแล้วตอนนั้นใจฉันสับสนจริงๆและฉันมักสงสัยว่ามีความสัมพันธ์ที่กำหนดไว้ล่วงหน้าอย่างนั้นจริงหรือ จนถึงตอนนี้เมื่อคุณยืนอยู่ข้างหลังฉันอีกครั้งและจับมือฉันความลังเลและความไม่แน่นอนทั้งหมดในใจของฉันก็หายไปไม่ว่าคุณจะเป็นแท้งซานหรือชูร่าคุณอยู่เคียงข้างฉันเสมอคนคนนั้น ชาติที่แล้วฉันไม่รู้ว่าเราอยู่กันอย่างไรแต่เธอละทิ้งสถานะราคาเทพให้ฉันและกลับชาติมาเกิดฉันเข้าใจแล้วว่าเมื่อก่อนเรารักกันมากแค่ไหนหายเร็วๆนะฉันจะพยายามอยู่กับเธอให้ดีและรักเราต่อไปในชาตินี้ เมื่อข้าพเจ้าก้าวพ้นวิบัติข้าพเจ้าดูเหมือนเห็นทุกสิ่งจากชาติที่แล้วข้าพเจ้าเต็มใจและข้าพเจ้าก็เต็มใจที่จะอยู่กับท่านในชีวิตนี้ตราบที่ท่านจะดีขึ้นท่านสัญญากับข้าพเจ้าว่าคุณจะอยู่เคียงข้างฉันเสมอเป็นนักบุญอุปถัมภ์ของฉันเสมอคำพูดของคุณต้องถูกนับ น้ำตาไหลลงมาทีละหยดตกลงบนแขนที่ไม่เกรียมของถังซาน ถังซานที่นอนอยู่เงียบๆขยับมุมปากของเขาเล็กน้อยและผิวไม่เกรียมที่มุมปากของเขาก็ส่งเสียงคลิกเบาๆแม้ว่าเหมยกงจือจะร้องไห้แต่เธอก็มาถึงระดับเทพแล้วกระตือรือร้นมากหลังจากได้ยินเสียงดังกล่าวเธอก็เงยหน้าขึ้นทันที สิ่งที่เธอเห็นคือมุมปากของถังซานถูกแยกออก ใช่มันถูกแยกออกฉากนี้ทำให้เธอตกใจมากจนเธอลืมที่จะร้องไห้ ไม่ใช่ว่าปากแตกจนหมดแต่ผิวหนังตรงมุมปากดูเหมือนจะแอตกออก คักคักพร้อมกับเสียงที่แผ่วเบาเป็นชุด รอยแตกเริ่มขยายไปข้างหลังค่อยๆขยายไปถึงโคนใบหูทันทีหลังจากนั้นรอยแตกอีกอันปรากฏขึ้นยื่นขึ้นไปทางจมูกและเสียงก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเหมยกงจือไม่กล้าแม้แต่จะหายใจในเวลานี้ นางกลัวจริงๆว่าคนตรงหน้าเขาจะแตกเป็นเสี่ยงตายทันที บูมบูมบูม การเต้นของหัวใจที่อ่อนแอแต่มั่นคงดังขึ้น และทันใดนั้นด้วยเสียง คลิก เปลือกที่ไม่เกรียมตกลงมาจากใบหน้าของถังซานเผยให้เห็นผิวสีแดงอันอ่อนโยนภายใน นี่คือ จากนั้นเปลือกไม่เกรียมอีกชิ้นก็แอตกออกและดูเหมือนจะหลุดออกจากแก้มของเขา เหมยกงจือยื่นมือออกมาอย่างระมัดระวัง บีบเปลือกที่ไม่เกรียมหยิบขึ้นมาอย่างระมัดระวังและเห็นผิวสีแดงที่อ่อนนุ่มอีกชิ้นหนึ่ง เธอไม่กล้าใช้กำลังแต่ดูเหมือนเธอจะเข้าใจเธอค่อยๆกดเบาๆไปตามส่วนสีดำไม่เกรียมที่รอยร้าวปรากฏขึ้นนั่นเองเปลือกนอกที่ไม่เกรียมของถังซานแตกเป็นเสี่ยงๆแตกเป็นเสี่ยงๆและล้มลงปิด เหมยกงจือไม่สนใจว่ามือของเขาเป็นสีดำทั้งหมดและคอยช่วยถังซานลอกชิ้นส่วนเหล่านั้นออกทีละน้อยเผยให้เห็นผิวสีแดงที่อ่อนนุ่มอยู่ข้างใต้ในไม่ช้าแก้มของถังซานก็เผยออกมา ผิวของถังซานดูฉีกขาดด้วยเลือดจางๆแต่สิ่งเดียวที่ไม่บุบสลายคือผมบนหัวของเขาไม่ว่าจะเป็นผมคิ้วหรือเคราตอนนี้มันหายไปแล้วหัวเปล่าดูเหมือนไข่ที่ปอกเปลือกแล้ว เมื่อฟังเสียงหัวใจเต้นของถังซานแล้วมองดูผิวที่บอบบางของเขาภายใต้เปลือกสีดำที่ไม่เกรียมเหมยกงจือก็โล่งใจในทันที เมื่อมองไปที่ศีรษะที่เปลือยเปล่าของเขาเหมยกงจือก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะปูจิและน้ำตาในดวงตาก็กลิ้งลงมาและตกลงมาที่เขา ริมฝีปากของถังซานขยับและเสียงเล็กๆก็ออกมาคุณพูดในสิ่งที่คุณต้องการและสิ่งที่คุณพูดควรถูกนับ แม้ว่าเสียงของเขาจะเบามากแต่เหมยกงจือก็ได้ยิน ชั่วขณะหนึ่งเธออดไม่ได้ที่จะหน้าแดงและยกมือขึ้นต่อสู้แต่สุดท้ายเธอก็ทำไม่ได้ เจ้าคนตื่นนานแล้วใช่ไหมเจ้าพยายามจะทำให้ข้ากลัวโดยตั้งใจเหมยกงจือคร่ำครวญ หัวใจของถังซานอ่อนลงในทันทีเหมยกงจือตกตะลึงเธอรู้ว่าความทุกข์ยากของสายฟ้าในขณะนั้นรุนแรงเพียงใดและรีบกล่าวว่านับได้นับด้วยอย่าทำให้ฉันกลัว ดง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 หัวใจเต้นเป็นปกติเหมยกงจือตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและอดไม่ได้ที่จะโกรธคนนี้ แต่ไม่ว่าความคิดของเธอจะเปลี่ยนไปอย่างไรเธอก็ยังค่อยๆหยิบชิ้นส่วนออกจากร่างกายของถังซานปล่อยให้ชิ้นส่วนหลุดออกมาเผยให้เห็นผิวมากขึ้น ผิวบอบบางที่สัมผัสบนใบหน้าครั้งแรกจะค่อยๆกลายเป็นปกติหลังจากสัมผัสกับอากาศ ผิวดูนวลเนียนแอและอ่อนนุ่มแม้แต่เหมยกงจือที่มีผิวดีเยี่ยมก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอิจฉาเล็กน้อยเมื่อได้เห็น เพียงแต่ว่าเส้นผมนี้คาดว่าต้องใช้เวลาอีกสักระยะจึงจะขึ้น เมื่อชิ้นส่วนของเปลือกไม่เกรียมลอกออก คนทั้งตัวของถังซานก็ดูน่ารับประทานมากขึ้น และผิวหนังก็เผยออกมากขึ้นเรื่อยๆในตอนแรกเนื่องจากความตื่นเต้นของถังซานเหมยกงจือไม่ได้คิดมาก แต่เมื่อเปลือกสีดำที่ไม่เกรียมเธอลอกออกให้เขาค่อยๆผ่านหน้าอกของเขาเผยให้เห็นกล้ามเนื้อหน้าอกที่แข็ง เขาก็เริ่มเพื่อเลื่อนลงมาขณะที่เธอยืดตัวใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดง